ขอโทษขออภัยนะคะ ก็มาเรียนหัดเรียนเอาใน เฟซบุ๊ก นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะถ้าผิดพลาดประการ
เราก็แหวนเพชรคีมุระบ้านห้วยเดือนะคะอยู่บ้านห้วยเดือนะคะ ขอกินน้ำ
แต่ว่าจะแค่ไปถามอาจารย์แล้วก็นึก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 ว่าเราต้องไปลบที่ไหนเนาะลบ ไปลบที่ไหนนะคะเนาะก็ลบเพราะว่าเราสวัสดีค่ะพี่อุษาคนสวยของน้องนะคะเนาะพี่อุษาก็หัวใจดวงที่สิบสี่นะคะน้องสาวหัวใจดวงที่สิบสี่นะคะคนไม่มีแดดเนาะไม่มีแดดแต่ก็มีหนาวนะคะน้องก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะ รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะทุกคนเราก็เหมือนพี่น้องกันจริงๆนะคะทุกคนค่ะเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนค่ะก็ดีใจที่ได้มาอยู่ในกรเนาะคุณกรนะคะเพชรอ่านสั้นๆนะคะขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆน้องๆค่ะพี่อุตสาก็สวัสดีค่ะคุณจอยนะคะพี่น้องๆค่ะเนาะก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะสำหรับพี่เพชรก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเนาะพี่เพชรเองก็ถ้าไม่มีอาจารย์ทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าเพชรไม่ได้เรียนเนาะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าเพชรก็ เพชรก็ย้ายมาอยู่มาอยู่จากสุรินทร์เนาะเมื่อทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าเพชรไม่ได้เรียนเนาะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าเพชรก็ เพชรก็ย้ายมาอยู่มาอยู่จากสุรินทร์เนาะมากล่องสนับสนุนนะคะเนาะก็ไปดูไม่ว่าจะตอบคอมเมนต์ไม่ว่าจะอะไรนะคะทุกคนก็มีหลายที่เนาะทุกคนค่ะที่ตอบก่อนสุรินทร์นะคะทุกคนค่ะย้ายมาอยู่บ้านบ้านฐานของเขาเนาะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเนาะตรงนั้นก็ไม่อาจไม่มีโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไกลนะคะทุกคนค่ะเนาะบนค่ะน้องก็รู้สึกบ้านผอมลงนิดนึงเนาะผอมลงนิดนึงเพราะว่าเราก็เวลาเราอ้วนเราก็หาเสื้อผ้าคืนเนาะทุกคนค่ะเนาะสำหรับเครื่องน้องฮันน่านะคะทุกคนแต่พี่เพชรเนาะเอาพี่เพชรออกมาแล้วมาตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ก็รับคามือค่ะเนาะแต่ไม่รู้ว่าก่อนสุรินทร์นะคะทุกคนค่ะย้ายมาอยู่บ้านบ้านฐานของเขาเนาะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเนาะตรงนั้นก็ไม่อาจไม่มีโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไกลนะคะทุกคนค่ะเนาะขึ้นแล้วนะคะเนาะสวัสดีค่ะคุณรัตมีคุณรัตมี <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเพชรก็เป็นคนหนองหินบ้านห้วยที่ผอมๆนั้นให้เพื่อนหมดค่ะทุกคนค่ะเราก็ต้องมานั่งซื้อใหม่อีกค่ะเริ่ม <laughs> มาเริ่มต้นซื้อใหม่อีกนะคะทุกคนเพราะว่าไม่คิด
ด้วยพาเดินนิดหน่อยเปิดห้องก่อนเปิดบ้านเปิดบ้านเปิดบ้านเพิ่งมาจากวัดแล้วก็เปิด
แหม่มเนาะคือคือป้าแหม่มของเรานะคะคุณรัตมีก็สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> รัฐทันนะคะโน้นหนูก็บึงรถมาวันนี้หลวงตาเข้าเข้าเข้าศาลาสายนะคะทุกคนเกือบสองโมงครึ่งเนาะเกือบสองโมงครึ่งนะคะเนาะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ไหวไหมเนี่ยอาจารย์พี่แหวนจะไหวไหมเนี่ยเจ็บคอแล้วค่ะอาจารย์
นะคะเนาะแต่ป้าร่มนี่ก็ไปได้อยู่แล้วเนาะป้าร่มก็แข็งแรงอยู่แล้ว เพราะว่าไปได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนาะแต่ป้าร่มบอกว่าทำไมไม่บอกไม่บอกป้าบ้างล่ะนะเพจอ่านเปรมเลยค่ะ ทุกคนค่ะเนาะก็เลยได้ไปดูย้อนหลังให้เนาะตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนค่ะเนาะมีส่วนพี่อุบลแผงฤทธิ์ก็มาน้องฮันนาคเวลาเราผอมเราก็หาเสื้อผ้ายาก ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอ้วนขึ้นแล้ว ก็คิดว่าตัวเองจะไม่ผอมลงเนาะทุกคนค่ะเราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยยกเสื้อผ้าก็ทานถ้าใครยังไม่ได้ทานข้าวก็ทานนะคะ ช่วยทานให้ตรงเวลาด้วยเนาะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเพชรนะคะ ทุกคนค่ะเนาะนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าห้องเพชรเนาะแต่ก็รู้ว่าเป็นเพื่อนเนาะก็มาให้กำลังใจหลังบ้านบ่อยเนาะก็ขอบคุณนะคะ ช่วยเม้นเป็นภาษาสมปรารถนานะคะเงงๆปังๆนะคะ คุณรัตดานะคะ คุณ <laughs> รัตดา bye bye ค่ะ เดี๋ยวเพชรตามไปหลังบ้านนะคะ bye bye เพชรก็แชร์แชร์ไปที่ story เนาะทุกคนค่ะเนาะก็ อยากกับคำขอบคุณเนาะแต่ก็ก็โดนติดติดติดแดงนะคะ ทุกคนเพชรเนาะพี่นาคุณกระเทียมก็เป็นหัวใจดวงที่เจ็ดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่กระเทียมคนสวยค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆสวัสดีค่ะ พี่อุษานะคะ สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ คุณสดาคุณสุดาพรสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพชรจะขอทำเป็นทิปสั้นแล้วกันเนาะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะพี่อุบลก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่อุตสาดูเนาะก็ไม่เห็นนะคะ อาจารย์เปรมก็สวัสดีค่ะ พี่ปองก็สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณการนะคะ ทักทายคุณการนกเนาะคุณใช่ไหมพี่พี่ปองพี่วันก็สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่สะอาดนะคะ ทักทายแม่สะอาดเนาะจะเป็นช่วงน้องหนิงขึ้นช่วงอาจารย์เปรมเนาะพี่เพชรก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะคะเนาะเพชรก็ไม่เก่งภาษาไทยเนาะก็ขอโทษขออภัยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าห้องเพชรคนสวย สวัสดีนะคะ พี่สะอาดคนสวยขอบคุณมากนะคะ พี่สะอาดก็เริ่มมาหาเพชรเป็นแล้วเนาะขอบคุณมากนะคะ พี่สะอาดคน
พี่พี่น้องๆเพื่อนๆต่างแดนนะคะ เราก็ออกมายืนยันตัวตนนะคะ ทุกคนค่ะออกมายืนยันตัวตนห้า
มาดูแต่เราก็ให้ก็เลยได้ ให้หลานสาวไปดูแลแทนเนาะให้หลานสาวไปดูแลแทนก็เปลี่ยนยุ่งเรื่องงานเนาะไม่ว่าจะณเดือนณเดือนก็ตัดอ้อยนะคะ ทุกคนเพชรก็ยังไม่ได้เก่ง เก่งนะคะเนาะก็ต้องรอน้องบาสอย่างเป็นช่วงสองทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะเนาะถ้าเพชรเข้าไม่ทั่วไม่ถึงยัง เขินเนาะนานๆได้เจอคนญี่ปุ่นนะคะเนาะฮาจิเมฮาจิเมสเตนี่ก็คือแปลว่าดีใจที่ได้เจอกันเนาะครั้งแรกนะคะ ทุกคนครั้งแรกเวลาเวลาให้สามีก็ไม่มีเนาะเวลาให้สามีก็ไม่มีสามีก็ติ้งก็ติ้งมาสามีก็พอดีบางทีก็จะเป็นที่เราไม่ได้หนังสือค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็ได้หนังสือก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะที่มาเขียนให้อ่านนะคะ ทุกคนเนาะถ้าวันไหนนะคะ ทุกคนแต่เพชรก็มองเห็นเนาะว่าเป็นแดงค่ะเนาะเพชรเพชรแชร์ไปนะคะ ทุกคนอาจจะแชร์คำว่าขอบคุณเนาะเพชรก็ไล่ไล่ลบหน้าดวงการก็สวัสดีค่ะพี่นานานะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะดวงการไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหมดวงการขาเนาะก็ต้องขอบคุณลุงก้านนะคะ ที่เข้ามาเพิ่ม <laughs> กล่องสนับสนุนนะคะเนาะก็ไปดูไม่ว่าจะตอบคอมเมนต์ไม่ว่าจะอะไรนะคะ ทุกคนก็มีหลายที่เนาะทุกคนค่ะที่ตอบคอมเมนต์เพชรก็อยู่จะอยู่อยู่หนองหินเนาะอยู่หนองหินจังหวัดเลยนะคะเนาะที่จริงบ้านเพชรก็เป็นบ้านเพชรดั้งเดิมเลยนะทุกคนค่ะบ้านเพชรดั้งเดิมก็ตำบลผาตามพี่ชายมา ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะทุกคนค่ะตามพี่ชายมาด้วยที่ว่า คุณแม่ก็ก็ก็นะคะทักทายพี่แอนนานะคะ พี่แอนนาก็สวัสดีค่ะ พี่โคมคายคนสวยนะคะเนาะก็ถ้าเพียดผิดพลาดประการใดหรือว่าอ่านชื่อ อ๋อเห็นนามสกุลเป็นนานามสกุลญี่ปุ่นใช่ค่ะเพชรเพชรแต่งงานกับคนชาวญี่ปุ่นเนาะแต่งได้ก็ประมาณสวดมนต์ไม่ว่าจะอยู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะอยู่บ้านก็สวดมนต์นะคะ ทุกคนไปวัดก็อธิษฐานเผื่อให้พี่ๆน้องๆไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนเนาะไม่ทักทายพี่อุบลคนสวยของเรา พี่อุบลคนสวยก็สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะทานข้าวทานน้ำกันได้ยังพี่ๆน้องๆค่ะเนาะที่ผอมๆนั้นให้เพื่อนหมดค่ะ ทุกคนค่ะเราก็ต้องมานั่งซื้อใหม่ค่ะเริ่มมาเริ่มต้นซื้อใหม่อีกนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่คิดพอดีก็หลานหลานทำหน้าที่แทนเนาะหลานทำหน้าที่แทนหลานก็ได้ไปดูแม่แม่ชีแทนเนาะที่แรกก็ว่าเอ๊ะต้องเป็นเพชรก็อยู่จะอยู่อยู่หนองหินเนาะอยู่หนองหินจังหวัดเลยนะคะเนาะที่จริงบ้านเพชรก็เป็นบ้านเพชรดั้งเดิมเลยนะทุกคนค่ะบ้านเพชรดั้งเดิมก็ตำบล มาแล้วค่ะมาแล้วขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะเนาะพี่ไรก็สวัสดีค่ะ พี่อุษาสวัสดีเนาะคุณกรณ์นะคะ เพชรอ่านสั้นๆนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ พี่อุษาก็สวัสดีค่ะ คุณจอยนะคะ พี่กระเทียมค่ะตอนเพชรเนาะเพชรเนาะทุกคนค่ะเพชรก็ทำตามระบบพูดถึงเพชรนะคะ ทุกคนพูดถึงเพชรเพชรก็ทำตามระบบบางทีค่ะเนาะอาจารย์เปรมก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ปองรามิดาของเรานะคะเนาะก็ขอบคุณนะคะ อาจารย์ค่ะเนาะคุณอย่างดีนะคะ ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่อาจารย์เกรียงไกรโนริรัตน์ท่านก็ต้อนรับนะดีมากเลยค่ะ ทุกคน เห็นเห็นข้าวกี่ไปลงทานทีไรเห็นข้าวกี่ก็ต้มก็สวัสดีค่ะอาจารย์เกรียงไกรนะคะทักทายอาจารย์เกรียงไกรที่เขารักของเราทุกคนนะคะทุกคนนะคะเนาะไปเจอท่านแล้วก็ประมาณสองทุ่มเนาะท่านก็จะเปิดบ้านสามวันเนาะในสามวันเมื่อวานเนาะเปิดวันนี้อาจจะไม่เปิดเนาะวันนี้อาจจะไม่ว่าจะแค่ไปถามอาจารย์แล้วก็นึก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 ว่าเราต้องไปลบที่ไหนเนาะลบ <laughs> ไปลบที่ไหนนะคะเนาะก็ลบเพราะว่าเรา
แป๊บเดียวนะคะพี่คมคายค่ะเพชรยังหากุญแจเปิดห้องไม่ได้
คนรอบๆห้องอาจารย์ก็สวัสดีค่ะคุณนันทิยานะคะทักทายคุณนันทิยาคนสวยของเรานะคะเพชรก็ขอเป็นกำลังว่าอาจารย์ลงตอนไหนเนาะเพราะว่าฟังธรรมะอยู่ฟังธรรมะอยู่ไม่รู้ว่าอาจารย์ลงตรงไหน ตอนไหนนะคะทุกคนค่ะจนเก้าโมงกว่าแล้ว
ไม่มีใครอยู่ด้วยก็อย่างนี้แหละพี่คมคายค่ะลูกหลานไม่รู้ไปไหนกันหมด
ลืมนะคะทุกคน